สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิม MaDee Channel ผมลิม MaDee และนี่อังเด MaDee ตื่นก่อนดิเพื่อนตื่นก่อนมาช่วยกันเล่นมาช่วยกันทำกิจกรรมก่อน วันนี้วันที่ 61 ของเซิร์ฟเวอร์ 628 กันแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าใครที่ไม่ได้ทำ support นะ วันนี้มันรีแล้วแจ้งข่าวทำคลิปบอกไว้เรียบร้อยแล้วใครไม่ทันก็อดไปแล้วนะครับ ในส่วนของกระบองเหล็ก 200 ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่า support รอบนี้จะมีตัวละครร่างหนึ่งที่เราเคยดูไว้หรือเปล่ามา มีไงเนี่ยตัวนี้โหดเลยเพื่อนตัวนี้โหดเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:03 นะโห ดึกมาก <laughs> มาเดี๋ยวราชาทะเลลึกก็อาจจะมาสุ่มอย่างนี้ก็ได้โอเคเฮ้ยทำไมยังเป็นเศษกระบองอยู่อ่ะ ฮะ เนี่ยแล้วก็พอเลื่อนมาใช่ไหมมันด้วย60เป็นโอเค คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหมถ้าเปิดตอนนี้ นี่ก็มีเวล80นะครับเป็นตัวละครร่างแรกก็อย่างที่ว่าแหละมันดีแล้วนะคือเราไม่จำเป็นต้องไปหาร่างแรกหรือไปสุ่มร่างแรกเลยโอ้โหอันนี้ดีมากกดไลค์ให้หนึ่งที ก็เช่นเคยครับในตอนนี้เราจะมาทำการเปิดที่349 บาทเราจะไม่เปิดถึง800 บาทนะแล้วก็ที่เหลือเราค่อยไปซื้อแบงค์มากดเวลเอาโอเคตามหลักสูตรเดิมครับมันประหยัดกว่า โอเค200จะได้เป็นส่วนของ King UR โอ้โหมา ไม่พูดพร่ำทำเพลง เนี่ยตัวดีควรลงทุนถ้าเราเติมเราก็ควรลงทุนตัวนี้เพื่อนเขาก็หากันให้ควักอยู่ดีตัวเนี้ย มาถึงเวล5ครับปลดล็อกเดี๋ยวนี่ไงมันบั๊กอยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่กล้ากดเลย ยังเป็นเศษกระบองอยู่เลย ลองดูแล้วกันเรากดไปเลยนะครับปึ๊บ นี่ปลดล็อกปลดล็อก เดี๋ยวก็กดรับดูซิปึ๊บ โอเคได้เป็นของคิงนะแสดงว่าอาจจะเป็นภาพบั๊กหรือเปล่าโอ้ มา ก็เดี๋ยวกำไรอ่ะถามว่ามันเก็บได้ไหมเก็บได้นะครับกำไรในส่วนเนี้ยคือกำไรเราสามารถเก็บไว้แลกของในตรงนี้ได้ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเอาเป็นอาวุธคิงนะตอนนี้มี429ถ้าเล่นต่อก็คิดว่าน่าจะถึง700เพื่อนเนี่ยตัวนี้ก็ดีเลยมันเป็น support ที่มี damage นิดหน่อย มาเดี๋ยวพาไปดูของกัน เราเปิดไปแล้วนี่เราเก็บแบงค์ไว้ยัดตรงนี้100 กว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเลยกี่บาท <laughs> กด support ไป support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ ไปไหนมีที่ตีตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอยู่ไหนหมดแล้วเออนี่ตีกระตุ่นเนี่ย เราเหลืออะไรบ้างตีกระตุ่นเนี่ยเอ้ยตัวดำเฮ้ยเพชรน่าสน สองอันเลยเหรอเอ้ยตัวดำมาตัวม่วงเอ้ย ขอคูณสองแล้วกัน เพชรมันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้แหละมั้ง ตรงนี้แหละ นึกว่าเพชรโอ้โห7แบงค์7แบงค์นะ แล้วก็มีอะไรอีกเราเติมซับไปละ ถามว่าไหนคุ้มสุดก็คงจะเป็น support นั่นแหละถ้าพูดกันตรงๆอันนี้ก็คุ้มครับอันนี้จะเป็นคุ้มเนี่ยสองอันนี้คุ้มหมดเลย ถ้ามันได้ถาวรไงคือได้ของจนเกมปิดอะ <laughs> ถ้าใครเติมไปขนาดนั้นก็ ฝากด้วย โอ้โหมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเขาว่าอัศวินจักรกลจะเข้ามานี่เข้ามาหรือยังเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนเผื่ออัศวินจักรกลเข้ามาเราก็ได้สุ่มเลย ในตู้นี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีว่ะไม่มี อัศวินจักรกลนะแต่ผมก็สุ่มอยู่ดีเพราะว่าผมอยากได้ราชาทะเลลึกเอาราชาทะเลลึกก่อนก็ได้ ไป10ใบ ตีสี่เจ็ดนาทีขอลั่นลั่น ขอลั่นลั่นเลย ได้ไหมว่าได้ไหม ได้เหรอได้ มากระตุกหน่วงๆอย่างนี้ขอเป็นลูกแก้วตัวมาเถอะสีทองสีทองโอ้โห มันว่ะ <laughs> ไม่ได้เพื่อนโอ้โห จบละจบเลยไปแลกมาหนึ่งอัน กดต่อแล้วกดต่อ31เหรอให้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ไม่น่าพามึงมาเลยว่ะอังเด ตอนนี้ก็ เปิดเลิกไม่ดีนะตีสี่เจ็ดนาทีเนี่ยเลิกไม่ดีเราต้องเปลี่ยนเป็นตีสี่สี่สิบสี่นาทีทีหลังใครจะไปเปิดของนะเปิดตีสี่สี่สิบสี่นาที เลขสีเลขสี มาสีกัน แปลกๆละสีสี โอเคเดี๋ยวเราเปิดของ quest ก็ง่ายๆครับถ้าเป็นของในส่วนของ quest support มันจริงๆเราสามารถอ่านและทำตามได้เลยหลักๆมันก็เป็นอยู่ในรวมกับพวก quest ประจำวันนี่แหละเรากด quest ประจำวันมันก็เด้งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ ก็จะแนะนำเหมือนเคยครับทำให้ถึง20เลเวลต่อสัปดาห์ เนี่ยมันไม่ยากเลย20เลเวลต่อสัปดาห์เพราะว่าเคยทำไปให้ดูแล้วโอ้นี่ก็เห็นไหม อ่านเอาแล้วก็มันจะมีพวกภารกิจที่แบบ เสริมเติมแต่งมาจากเดิมอ่ะคือ2ช่องนี้นะปกติถ้าเราไม่ได้เปิด support มันจะมีแค่เขียวๆมาสีม่วงกับสีฟ้ามันไม่ขึ้นมา ถ้าเปิด support มันก็จะขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น349บาทหรือไม่ก็800บาทนะก็ได้เหมือนกันโอ้โห จุกๆไปดิ นี่อันนี้การฟาร์มหลักๆตอนนี้ก็ จริงๆเดี๋ยวจะเริ่มฟาร์มไอ้นี้แล้วนะ ถ้าตัวละคร ดาวถึงอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครดาวสีม่วงผมค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ตอนนี้ฟาร์มไปนี้ก่อนปุ๊บ เฮ้ย หรือว่าเราเปลี่ยนไปเอาไอ้นี้ดีวะ นี่เอาไอ้นี้ดีไหม ช่วงนี้ขาดอยู่ แต่มันไม่พอไง เลเวล9อ่ะ เอา7ไปก่อน แล้วก็ฟาร์มเงิน เงินนี่จำเป็นมาก ขาดมาก แล้วก็ฟาร์มเงินฟาร์ม ไหนกัน นี่ โอเค ครบละ อันนี้ก็จะแนะนำนะ ก็คือถ้ากด 25 เพชรก็กดได้กดนะ เพราะว่า มันได้คืนมา 50 เพชรอยู่แล้วไง เรากดแค่ 25 ก็หักกันก็ตกสัปดาห์หนึ่งเราจะได้ 50 เพชร แต่บางวันก็ไม่ต้องกดก็ได้นะ ถ้ามันได้สีทองครบ 6 ชิ้นนะ <laughs> ไม่ใช่ได้ 6 แล้วจะไปกดวันละ 25 กดเพื่ออะไร <laughs> กูอะไร กูงงอ่ะ โอเค นี่ตอนนี้ใกล้จะเวล โอ้โห นี่ไง เจอกันแน่ อีกาซาเนยลองไปเล่นในโหมดดวลเร็วไทม์เนาะ โคตรแรง นี่ฮีโร่ซัพพอร์ตคิง ก็เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าหมดวันที่เท่าไหร่ หมดวันที่ 22 เดือน 5 ครับ โอ้ อีกยาวนานเลย ก็ 16 สัปดาห์นั่นแหละ ใส่เลย ใส่รูปเทโก้โท โอ้โห นี่ไง ใส่รูปร่างก่อน ใส่รูปร่างก่อน คิงแองจิน นี่ ว้า เอาเกิน เอาเกิน ในพ่อหนุ่มคนนี้อ่ะ เฮ้ย เราจะเวล 87 แล้วนี่ ขึ้นไหม ขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นหรอ ขาดได้เท่าไหร่อ่ะ อู้ ขาดอีกไม่กี่เปอร์ เนี่ย เดี๋ยวก็ขึ้นละ
これは我の戦闘 AI の性能テスト。
อัพขึ้นมา1ที แล้วก็เดี๋ยวอัพเลเวล พลังใกล้จะ 11 ล้านแล้วว่ะ พลังใกล้จะ 11 ล้านแล้ว คุณผู้ดู ซูวีดูวีดูดา ซูวีดูวีดูดา นี่ อัพไปนี่ก่อน
これは我の戦闘 AI の性能テストでもある。
อัพ G4 เนี่ย ผมไม่เลิกอัพทีนะ เพราะว่า แต่ไม่ได้อัพสุดเหมือนเมื่อก่อนละ ตอนนี้ก็ทยอยอัพแบบเบาๆ เพราะเดี๋ยวเก็บไว้ให้ราชาดีกว่า เก็บ ไว้ เก็บเธอไว้ในดวงใจ ไปไหนก็มีเธอตลอด อย่าร้องเพลงนี้โอ้ ร้องต่อด้วยไง ทำมาเป็นรู้ดี อยู่ไทยกี่ปีเองเพื่อน <laughs> ก็รับไป ขึ้นยัง น่าจะขึ้นแล้วแหละ ค้างกระตุกอย่างนี้ เรียบร้อย เวล 87 ครับ 87 มันก็น่าจะปลดล็อกด่านพิเศษขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็น่าจะเป็นการอัพอันนี้หรือเปล่า เฮ้ย สำรวจไซตามะ 3 ครั้ง
趣味でヒーローをやっているものだ。
อันนี้อ่ะ สำรวจ 3 ครั้ง เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ฟาร์มเสร็จแล้วกัน <laughs> คนดูชอบดูอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้เราก็ไม่ตัดเราก็นั่งพูดกันอย่างเงี้ยใช่ไหม เราจัดรายการ2คนนานๆทีมผมจะปลุกมันมาได้นะเนี่ย นวงเงียโอ้โหถามว่าผมตื่นทำไมช่วงเวลาตีสี่คือช่วงนี้จะเป็นช่วงเดือนรอมฎอนนะก็คือเดือนบวชนั่นแหละเห็นผมไม่ค่อยแบบนี้ผมก็เอาอยู่นะผมก็บวชผมก็อะไรอยู่นะถือศีลอดเขาเป็นการอดอาหารตั้งแต่ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าครับถึงจะกินข้าวได้อีกทีกินข้าวกินน้ำได้อีกที เป็นการทดสอบตัวเราเองเหมือนเขาเปรียบเทียบที่ผมฟังมานะคือเขาเปรียบเทียบว่าให้เราลองใช้ชีวิตแบบเหมือนเราอยู่ใน เมืองทะเลทรายอ่ะ ที่นู่นเขาอดอยากอะไรแบบไม่เชิงอดอยากหรอกคือแบบยากลำบากในการหาอาหารเขาก็เลยฝึกฝนให้เราเป็นแบบนี้ ได้อยู่นะแล้วดูทรงผมดิคือเพิ่งตื่นเลยนะเนี่ยเพิ่งตื่นเลย เพิ่งตื่นมาเดี๋ยวก็สักพักก็จะไปกินข้าวแล้วตอนนี้เดี๋ยวว่าจะหยุดคลิปก่อนนะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาต่อ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็จะแนะนำอีกทีนะว่าสำหรับใครที่มีงบก็คือควรเติมนะ ตัว support ถามว่ามันเล่นได้นานไหมคือแบบมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วในเซิร์ฟเวอร์เก่าอ่ะแต่มันสามารถเอาไปใส่ทีมรองทีมอะไรได้แต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี่บอกได้เลยว่าถ้าเป็นสายแบบไม่ได้เติมหนักๆอ่ะยังไงก็ได้ใส่ในทีมอยู่แล้ว
趣味でヒーローをやっているまでだ。
มันได้ใส่อยู่แล้วนะนี่ของผมเนี่ยก็คือกว่าตัวละคร UR จะครบก็ยังไงก็ได้มีต่ำๆก็ 4-5 เดือนอ่ะ คุ้มอยู่แล้วใครบอกไม่คุ้มมากูเอาหน้าเอาตีหัวเลย <laughs> ยังไงก็คุ้มครับถ้าเราเล่นเรื่อยๆอ่ะ มา กดหมดปอกกดหมดปอก เห็นไหมระหว่างกดเราใช้เพชรใช้อะไรมันก็นับ quest หมดนะ เฮ้ยแจ้งเตือนมาแจ้งเตือนมาโอ้โห100หนึ่งหรอ100หนึ่งหรอไม่เอา รอ220ดีกว่านี่เฮ้ยหรือว่ารอรอบนี้วะเฮ้ยนี่รอรอบนี้ดีกว่าได้ตัวดำด้วยหนึ่งได้ตัวดำด้วย10ใบ น่าสนใจ support ตัวต่อไปยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นตัวอะไรเนี่ยที่ผมบอกก็คือพอเราเติม3 3 4 5ปุ๊บเรามากดแพ็คนี้ก็ได้อีกสักหนึ่งแพ็คถ้าใครมีคูณ2นะเดี๋ยวผมไปกดเครื่องที่มีคูณ2แนะนำให้กดคูณ2อันเนี้ยมันจะได้อีก70ใบ70ใบก็กดอีกไม่กี่ใบก็ หรือไม่ก็ใครก็กดแพ็คนี้เลยก็ได้ เนี่ย349อีกสักหนึ่งแพ็คก็มันก็ถูกกว่าเติม800อยู่แล้วเพราะว่า349มันบวกกับ349มันก็700อ่ะ350บวก350ก็700 700กับ800มันยังไงมันก็ น้อยกว่าอยู่แล้วครับ ดีกว่าไปเติม800อะแต่มันต้องไปกดเฉพาะเครื่องที่แบบยังไม่เคยกดนะ เออผมกดไปแล้วไง โอเคท้าสู้บอสต่อครับ มันไม่เปิดด่านเนาะ เปิดด่านแล้วดิใช่ไหม ไม่ ยังไม่ตัวนี้เปิดด่านแล้ว เดี๋ยวกดท้าสู้บอสต่อก่อน ระหว่างนี้ก็นี่ เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่กินข้าวเสร็จ เพราะว่า เดี๋ยวกินข้าวไปด้วย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไง ลำบากคนตัดต่อ ใครทั้งเราก็กูนี่เลยตัดต่อ <laughs> ผมว่าจะจ้างไอ้อังเดย์ช่วยตัดต่ออยู่นะ ว่างไหม โอ้โห ไม่เงียบหลับ ตื่น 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 โอ้โหทำร้ายกันแล้ว ไปไปไปเดี๋ยวก็ไปฟาร์มกันแล้วกัน เดี๋ยวกินข้าวอะไรเสร็จ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกที อังเดย์บอกคนดูแป๊บนึงไปกินข้าวก่อน เออ เจอกันครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กินข้าวเสร็จแล้วจะนอนเลยไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นกรดไหลย้อน ตื่นมาดูก่อน เนี่ย เดี๋ยวเราไปนอนนะ ขออัดอีก5นาที 5นาทีนะ 5นาที เออ เดี๋ยวไปนอน เดี๋ยวไปนอน ปล่อยมันหลับไป ผมว่ามันน่าจะง่วงแล้ว ปล่อยมันหลับไปก็ หลังจากที่เราอัปเกรด เอ้ย อัปเกรดอะไร เราไปเล่นฟาร์มอะไรมาต่างๆนะ ก็อย่างเช่นเคยครับ สัปดาห์ละ 20 เวล ตอนนี้เวล 7 แล้วก็ไล่เคลียร์ quest รายวัน แล้วก็จะเป็นรายสัปดาห์นะ รายสัปดาห์ไม่แน่ใจว่ามันลดหรือเปล่า ก่อนหน้านี้จำได้ว่ามัน 720 มั้ง เออ ก่อนหน้านี้ว่ามันจำได้นะว่า 720 แต่ตอนนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าทำไมมันเหลือ 650 หรือ 650 อยู่แล้วตั้งแต่แรก ใครจำได้ก็คอมเมนต์มาหน่อย เออ อันนี้ 1,350 เท่าเดิมหรือเราจำผิดวะ เออ ช่างเถอะหัวมันเถอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดในส่วนของตรงนี้ นี่มันมีตอนนี้มีเก็บเหรียญ ไหนละที่ว่าเก็บเหรียญแล้วได้ นี่นี่ ตู้คีบตุ๊กตา มีอาวุธแท้งท็อปกับอาวุธเมลซากาดใครที่มีตัวละครก็แวะเวียนเอากันได้ ส่วนตัวผมนั่นคือทศกัณฐ์ไม่ใช่ เฮ้ย10ใบหน้าสุ่มว่ะ10ใบหน้ากดว่ะตรงเนี้ย อุ้ยอีก50ใบหาไม่ทันโอ้โหอีก4วันอะ เก็บไว้ละไม่สุ่มละ ไหนแล้ววะมันมีอันนั้นนี่ว่ะนี่กลยุทธ์ rate up มันมีกลยุทธ์ rate up นะ เฮ้ยลองไปกดซะหน่อยสิเผื่อเราได้น้ำยามี27ใบซื้อให้ครบ30เลยแล้วกัน มันซื้อได้นะใน store เผื่อใครไม่รู้ป้าบ450เพชรแน่นแน่น แน่นแน่นแบบเบิ่มเบิ่ม ขอ ดาวเยอะๆโอ้โห Rate up จริงมะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อีกสัก10อันนี้สัก10อันได้เลย กดอีกสักทีไป วับการ์ดอัพดาวมา1มา2อันนี้สวยได้ทำอาวุธสีแดงด้วยในวันนี้ ป๊าบอีกปึก ปึกโอ้โหได้โคตรน้อยอ่ะการ์ดอัพดาวอ่ะ มันมีให้แลกในนี้ด้วยนะ น้อยจริง ไอ้ยา rate up จริงมะเนี่ย <laughs> ขึ้นเวล8พอดีเมื่อกี้ไอ้การ์ดอัพดาวไม่เกี่ยวนะ ขึ้นเวลจากการใช้เพชรมันมีกิจกรรมให้ใช้เพชรด้วย ขอบคุณครับใครแจกของขอบคุณครับ มาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะทำอะไรดี คือเหลืออยู่2อย่างอ่ะที่ทำได้จะเป็นในส่วนของ เซตนินจากับ เป็นพลังไฟเหรอ พลังไฟกับเซตนินจาใช่ไหม
これは我の戦闘AI の性能テストでもある。
ขอดูก่อนมีอะไรน่าทำบ้าง ตอนนี้พลังไฟก็มี เซตมายากลอยู่ ไม่คุ้มเท่าไหร่ ลองไปดูดิมีอันอื่นอีกไหม นินจาเหรอ หรือว่าเราจะกลับเก็บไว้ก่อนค่อยทำ
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
จริงๆอ่ะอยากได้อัศวินจักรกลมาก่อนเนี่ย
僕は正義。
ถ้าเส้นนินจาทำไอ้นี้ได้อยู่ไหมเนี่ยรู้สึกทำได้นะเนี่ยทำได้อยู่โอ้ขาดตังอีกโอ้โหเกือบล้าน 4ขาดตังอีกเยอะเลยเดี๋ยวค่อยทำ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
เฮ้ยนี่มีอันนี้นี่ว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์โอ้แต่ไม่มีออฟเสริม อย่างเงี้ยมีโอกาสไม่ได้ออฟเสริมนะ0 0 ถึง 3เนี่ย มีโอกาสไม่ได้ออฟเสริมเก็บไว้ก่อนดีกว่าค่อยทำ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
อุ้ยมีเฮ้ยโจมตีความไวก็มี
見逃してやってもよかったんだがな。
กดผิด นี่มีเซตโจมตีความไวด้วยเอ้ย น่าทำไอ้นี้น่าทำ ไอ้นี้ เก็บไว้ความทรงจำได้ โอ้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันในคลิปวิดีโอนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อนลิมและอังเดสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกัน